ถึงสนามบินสุราษฎร์แล้วนะครับ ไปด้วยดีครับ โอ้ยมีคนนอนอาบแดด Take a sun bath เนื้อนี่นั่น Welcome welcome free condom free breakfast welcome welcome to เกาะพะงัน พร้อมที่จะตะลุยเกาะพะงันกันแล้วนะครับ สติมาสตามินะจ๊ะ สติมิอีกใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองนะจ๊ะ สนามบินดอนเมืองนะครับไปเที่ยวสุราษฎร์กัน แต่เรายังไม่บอกนะว่าเราจะไปที่ไหนในสุราษฎร์ธานีนะ แต่เราจะพาทุกคนบินไปสุราษฎร์กันก่อนนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเราก็ไปที่เกตกันนะครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเครื่องขึ้นเรามาก่อนนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่สุราษฎร์นะครับ เข้ามาเราจะตอนนี้อยู่ข้างในเกตแล้วนะครับกำลังจะเดินไปเกตนะ
มันมี Tobacco Warm ด้วยนะ
แต่เดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนเพราะยังเหลือเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงนะจ๊ะก่อน boarding time
จริงสิทำไมเรามาเร็วจัง
เดี๋ยว ขอไปหานั่นไง
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เพื่อนจะดูน้ำหอมว่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูน้ำหอมหน่อยนะครับ แวะทานข้าว ก่อนขึ้นเครื่อง เพราะว่า หิวมากเช้าแบบนี้ตื่นเช้าหิวมากจ้ะ เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะจ๊ะอยู่ร้าน Coffee Club นะครับ ไปครับกินข้าวเสร็จแล้วปะ ไปเกตอีกครึ่งชั่วโมง
รู้ตัวเป็นคนรู้ตัว
เครื่องออกจ้า
ใจจุง
ไปกันวันนี้เราได้ gate ที่50นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปที่ gate กันนะครับ เมื่อกี้เข้าไปกิน Coffee Club เสร็จแล้ว ตื่นแต่เช้ามันหิวไงทุกคน ไปค่ะไปขึ้นเครื่องดีกว่า ไปจ้าขึ้นเครื่องกันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขึ้นเครื่องอ้าวเราไม่ได้งวงช้างอีกแล้วเหรอ เนี่ยไม่ชอบเช่างวงช้างเลยอะ
ทำไมอ่ะ
สายการบินเนี่ยให้นั่งรถตลอด
ฉันขี้เกียจ หิ้วกระเป๋า
นั่นนะดิ นะครับ เดี๋ยวขึ้นรถบัสไปขึ้นเครื่องบินกันต่อ หลายต่อจังเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นเครื่องกันนะจ๊ะตอนนี้รอคิวขึ้นเครื่องอยู่นะจ๊ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวพาขึ้นเครื่องกันนะครับทุกคนไป ทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ เราบินด้วยสายการบิน Air Asia นะจ๊ะรอบนี้ แล้วเดี๋ยว ขอปิดทุกอย่างก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินสุราษฎร์นะครับ ถึงสุราษฎร์แล้วทุกคน เดี๋ยว รอเขาให้ลงจากเครื่องแล้วไปเข้าไปในสนามบินกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอา QR code ไปสแกนเอาตั๋วรถลงเรือต่ออีกนะครับ เราจะไปไหนกันเอ่ย ถึงสนามบินสุราษฎร์แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราออกไปเอาตั๋วรถก่อนนะครับ เพราะว่าจอง เราไปกับเรืออะไรนะลมพยาป่ะ ได้ไหม ไปด้วยดี โอเค เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะปวดฉี่ กลับมาต่อแต่เมื่อกี้ไปฉี่มา เดี๋ยวออกไปเอากลับ ไม่ใช่เอากลับสินะเกลียด เดี๋ยวไปเอาตั๋วเรือกับ ทางเคาน์เตอร์ท่าเรือลมพยานะจ๊ะ ก็คือเขาจะมีรถรับส่งไปถึงท่าเรือเลย แล้วก็ไปขึ้นเรือไป ถ้าบอกก็ได้ ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปพะงันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวปาร์ตี้ฟูลมูนนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่หน้าสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ ทุกคนเดี๋ยวกำลังรอเวลาไปขึ้นรถนะครับ เราไปของ ลมพยานะครับ ก็คือจองตั๋วเรือไว้ไปพะงันนะครับ ทุกคนทริปนี้เราจะพาทุกคนไปฟูลมูนปาร์ตี้ที่พะงันกันนะครับสนุกแน่ๆเลยอ่ะแล้วก็คือแบบมาแบบ4 วัน 3 คืนแบบจุกๆเต็มที่เราจะเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่างเท่าที่เก็บไหวนะจ๊ะมาให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับ ไปจะไปเอาตั๋วเรือกันนะจ๊ะ ตอนนี้เพื่อนต่อแถวเอาตั๋วเรืออยู่นะครับ แล้วเราอยู่ตรงไหนของแถวแล้ว
A few moments later.
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือดอนสักลมพญาแล้วนะครับ เรากำลังจะพาทุกคนไปขึ้นเรือเพื่อจะมุ่งตรงไปที่เกาะพะงันนะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะ จากท่าเรือนี้ไปถึงเกาะพะงันนะครับ ตอนนี้คือหิวมากความรู้สึก เพื่อนๆหิวไหม
กินไหม
นี่กินไหม เรามีขนมนะ
คือโปะ
เรามีกรือโปะ คือกรือโปะคือ ข้าวเกรียบปลา
คืออะไรก็ไม่รู้แต่ซื้อที่โป๊ะ
ข้าวเกรียบปลากรือโปะซื้อที่สนามบินมานะจ๊ะ
นั่งไหนดีอะห้องแอร์เหรอ
แรงมาก
ไหนขอกินหน่อย
ไม่หิว
ขอชิมหน่อยสิ
กินค่ะ
คือตอน
กินเลยจ้ะ
ข้าวเกรียบปลาเหรอ
นี้แบบ
ข้าวเกรียบปลากรือโปะ
น้องก็
อร่อย หยิบมามั่วๆนะหยิบมามั่วๆเลย อยู่ที่สนามบิน
อร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อย มาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปทัวร์เรือนะค่ะขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ขึ้นมาชั้น2อ่ะชั้น2ก็เป็นที่นั่งเหมือนกัน แล้วก็ ขึ้นไปบนชั้น3ที่เป็นชั้นดาดฟ้านะจ๊ะ นี่พาไปดูวิวชั้น3โอ้ยมีคนนอนอาบแดด Take a sun bath เนื้อนี่นั่นโอ้โหนี่ทุกคนตอนนี้อยู่ข้างบนดาดฟ้าเรือ ชิลมาก อันนี้คือเรือลมพญาเป็นเรือแบบตัดคลื่นใช่ไหมท้องเรือมันจะเหมือนแบบ
เหมือนปลากระเบน
มัน
หรือเปล่าเหมือนปลา
ไม่ใช่มันจะเหมือนแบบมีขาสองขาแล้วก็ตรงกลางก็จะโบอ่ะเหมือนตัดคลื่นนะแล้วมันก็จะเร็วกว่าปกติ
ปลา
ปกติถ้าเป็นเจ้าอื่นมันจะประมาณ2 ชั่วโมงเนาะอันนี้จะชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามาเรือลำนี้ของลมพญาก็จะประมาณชั่วโมงครึ่งนะแต่ก็จะแพงสุด ใช่จากสนามบินมีรถมาส่งถึงท่าเรือรวมกัน
950
950 บาทต่อเที่ยวไปกลับก็ประมาณ 1,900 2,000 ประมาณนี้แล้วแต่ซีซั่นด้วย โอเคทุกคนถึงเกาะพะงันแล้วครับนั่งเรือมา1 ชั่วโมงครึ่งนะ ตอนนี้เราได้ถึงเกาะพะงันกันแล้วครับดูเรือเฟอร์รี่ข้างหลังเห็นไหมมาจากลมพญานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราขอออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนเรา เขาเอากระเป๋าลากกันมานะเดี๋ยวต้องให้เพื่อนเรารอเอากระเป๋าก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปกินก่อนเลยตอนนี้หิวมาก บ่ายโมง 20 บ่ายโมง 20แล้ว ยังไม่ได้กินอะไรที่แบบเป็นแบบกิจจลักษณะเลยตอนนี้ นะครับเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนนะมาถึงแล้วแล้วก็ขึ้นรถด้วยแต่เพื่อนอยู่ไหนล่ะทีนี้ก็เดินมา Welcome welcome free condom free breakfast welcome welcome to เกาะพะงัน นี่เพื่อนเพื่อนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะตะลุยเกาะพะงันกันแล้วนะครับ เจอเพื่อนละลงมาจากเรือกันแล้วนะ แล้วเพื่อนเราหนึ่งคน
เข้าไปในนั้นเลยนะ
ไหน เดินเข้าไปเลยเหรอ เพื่อนเราหนึ่งคนที่เคยมาเกาะพะงันแล้วเนี่ย ก็แนะนำตะกี้เราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราหิว แต่เราต้องรอเพื่อนอีกหนึ่งคนมาเรืออีกหนึ่งลำใช่ไหม
เหมามา
เราก็เลยเพื่อนก็เลยจะพาเราไปกินอะไร คาเฟ่ไอติมที่บอกว่าเด็ดมากบนเกาะพะงันร้านนี้เด็ดจริงไหมโป๊ก
บัฟเฟ่เลยปะ
ฮะ
ดีที่สุดแล้ว
งั้นขอแบบทุกรสรสละสกู๊ปอย่างนี้ได้ป่ะ มีท็อปปิ้งอะไรโปะโปะโปะมา
ได้ สรุปมีสามรส
ตายแล้วได้กิน3ลูก
เออ
ตายละ โอเคทุกคนตอนนี้หิวมากแล้วก็อยาก refresh ตัวเองก็เลย เดี๋ยวจะไปกินไอติมกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไอติมเลยนะ แล้วจะบอกด้วยว่าชื่อร้านอะไรตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลย ไป
ไม่บอกคือไม่รู้
ตามเพื่อนไป นี่เราเดินออกมาถึงข้างหน้าเป็นถนนสายหลัก ของพะงันนะครับ ก็จะแบบมีเซเว่นออกมาปุ๊บเจอเซเว่นเลยที่นี่มีเซเว่นด้วย เอาจริงๆนี่ก็คือครั้งแรกของเรานะที่เรามาพะงันนะทุกคน เพราะว่าเราอ่ะเคยมาแต่สมุยก็เกาะเต่าแล้วข้ามพะงันไว้ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะคิดว่าแบบพะงันคือเกาะปาร์ตี้ไง มีแต่ปาร์ตี้อย่างเดียวเลยไม่มีอะไรแต่แบบพอมาถึงแล้วเฮ้ยนี่ไงนิลาโฮมเบเกอรี่ที่อยู่ใน list
เหรอ
เขาบอกว่ามันเป็นเบเกอรี่ของแบบคนเยอรมัน
เอากินเลยไหมล่ะ
no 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 แต่มันไม่ใช่ร้านนั้น มันไม่ใช่อินดิโก้ อยากลองไอติมเหมือนกันเพราะตอนนี้ร้อนมาก
แล้วก็ค่อยซื้อกลับไปกินที่โรงแรมไหม
ได้ ยังไงก็ได้ขอให้ได้กินตอนเนี้ย หิวมากแม่ ข้ามมาข้ามมา
ทำไมไปเที่ยวแล้วรู้สึกดูหิวโหยมาก
ใช่ เวลาได้ออกจากกรุงเทพแล้วทำไมกินเก่ง ไม่จริงอ่ะทุกคนรู้ว่าอยู่กรุงเทพก็กินเก่ง ทุกคนรู้โลกรู้ นี่เดินเข้ามาในซอยเล็กๆ ทุกคนร้านนี้น่ารักมาก โอ้ยพะงันดีนะ ทุกคนนี่เป็น unseen นะร้านนี้ร้านไอติมร้านนี้เป็น unseen ในพะงันนะจ๊ะ
กินอะไรก็เจอเนี่ย
นี่ชื่อว่าร้านซาติมิ ซาติมิ ถึงแล้วครับ ร้านไอติม unseen มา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  นี่ชื่อร้านว่าอ่านว่าซาติมิเป็นภาษาอะไรครับ
ใช่ มันเป็นภาษาเหมือนภาษาบาลีเหมือนประมาณว่าสติมาสติ
อ๋อ สติมาซาติมิ
สติมิสติมาสติมิ
อ๋อซาติมิสติมา ภาษาบาลีเนาะ
งั้นเดี๋ยวขอชิมเป็น Love in Love กับพิบาริโอค่ะ
สติมาสตามินะจ๊ะ
ค่ะ
สติมิสิใช่ไหม
กูรู้ว่าคำผวน
นี่ สั่งเป็น ไอศครีมพิสตาชิโอนะ คือเราชิมแล้วคือมันหวานน้อย อร่อย ใส่มาในโคนนะจ๊ะ แล้วของเพื่อนก็จะสั่งแบบนี้ คาราเมลอะไรนะ cookie dough
กีโดกับบลูสกายเป็นอัญชัน
กับ อัญชัน butterfly pea อันนี้คือ
อันนี้คือรสมะพร้าวเผา
กับ dark choc vegan
กับ dark choc vegan
อ๋อ น่าอีสมากๆ
อ๋อจริง
พิสตาชิโอ อร่อยมันไม่หวานมากมันเผ็ด
Blue Sky ก็ดี อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะปุ๊
ๆมะพร้าวอร่อย มะพร้าวอร่อย อันนี้หวานหน่อยจริงดีชอบขอชิมวีแกนหน่อย
อืม อืม
ช็อกโกแลตวีแกน
แบ่งกันแบ่ง รู้สึกชอบในสุด
หวานน้อยใช่ไหม
เดี๋ยวรอไอมานะ
นี่มาแล้ว
โอ้ยไอมาแล้วเร็วมาก
ฮัลโหล
สวัสดี
ทำไมหัวแช่
<laughs> นี่ตอนนี้ก็กินไอติมไปแล้วนะ เมื่อกี้อร่อยมากๆร้านนี้นะซาติมินะครับ อยู่แบบใกล้ๆท่าเรือขึ้นมาจากท่าเรือเกาะพะงันก็เดินมานิดเดียวนะ ประมาณแบบ400 เมตรถึงเลยทุกคน หรือว่าแบบดู Google ก็ได้มันชื่อร้านว่าซาติมินะครับ เป็น unseen ไอศครีมนะครับ อยู่บนเกาะพะงันเลยนะทุกคน ยังไงก็วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ มาถึงเกาะพะงันแล้ว เดี๋ยวรอเวลาเข้าโรงแรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์โรงแรมนะ ต่อไปคลิปต่อไปก็จะมีพาทัวร์โรงแรม แล้วก็ที่แน่ๆเลย จะพาทุกคนไปแบบอยู่ในบรรยากาศเดียวกับเรากับปาร์ตี้ full moon party ที่เกาะพะงันนะครับ อาทิตย์นี้คือปาร์ตี้ full moon เราจะมันที่สุดเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะดูนะว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ กับทริปเกาะพะงันของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ